สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เมื่อนี้พ่ออุทิศไปเหมาลอตเตอรี่มาบอกยางคักได้มือถอดแว่นตาคือปวดตา
<laughs> พออุทิศเราอัน ไปใส่เงินค่ะคักจากมื้อนี้แม่พิมพ์ก็เลย สิมาถามเราเบิ่งว่าเราอัน เฮ็ดหยังแหน่นะท่านผู้ชมชมนำกันเด้อจ้ะเด้อ พ่ออุทิศ
คร
เจ้าไปได้หยังัมาแหน่จ้ามื้อนี้
บ โอ้ยมือนี่บอกมือนี่ไปซื้อขาโทรศัพท์นี่ละมาก็ไปเหมาลอตเตอรี่มานี่
ไปอันซื้ออยู่ไสจ้ะขาโทรศัพท์ใหม่นี่
ไปซื้ออยู่อันใส่ละอยู่โรบินสันอยู่โรบินสันอยู่ดอนอยู่ดอน
อันเก่าก็ซื้อมากองเอเล่อยู่จ้ะ <laughs> แพ็กเกจก็ซื้อมาให้ก็มีอันไม้
มันบ่ถือใจเนาะ มันไม่มีอยู่แต่ว่าเฮาก็
แต่ว่าสายมันหลายมาลุงมาลังก็อันเฮ็ดบ่เป็นเนาะผู้เฒ่าแม้มันยาก
ใจมัน เอาแบบง่ายๆ
ก็เลยไปซื้อขาตั้งใหม่อีกบาด แพงแพงขาตั้งใหม่บาด เท่าใดล่ะพ่ออุทิศซื้อมามื้อนี้
2,800 2,800ถึง2,500นี่ล่ะ 2,500
2,800 อย่างถูกเด้นี่อันอย่างแพงแพงกว่านี้อีกแม่นบ่
4,000
<laughs> อย่างแพง 4,000 กว่า เลยได้ 2,000 กว่ามาซื้ออยู่โรบินสันจ้ะก็เลยไคแหน่
4,000 5,000นี่
แต่ว่ามันอันกระชับดีนะจ้ะเฮ็ดง่ายกว่าเก่าหลายน่ะนะ
ง่ายกว่าเก่าหลาย
แต่มื้อนี้ได้หยังมาสิ
โอ้ยมื้อนี้พ่อจะไปเหมาลอตเตอรี่มาเด้อมื้อนี้เด้อนี่ไปเหมามาบักยางคักเลยเหมา52
เหมาตัวใดมาจ้า
5225แล้วก็เหมาอหย่างเนี่ยรางวัลที่หนึ่งอหย่างรางวัลที่หนึ่งมัน0220 25 22002ซื้อเลขตัวเจ้าของมักนี่แหละ8008มันเบิด5-6,000เป็นที่หมื่น ซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะ
ไปหา ซื้อยางคักเลยเนาะ
ซื้อยางคักเลยก็80อีกนี่ก็ได้มันมักเด้ อันนี้ยังบุอันนี้19กับ13เล
เลขเขาเสียงเซียมซีได้นั่นเด้จ้ะ
ขเสียงเซียมซี่ได้อยู่อันวัดปู
วัดปู่คำศรีดา
ข้ามสีดานี่แหละพออุทิศก็ไปซื้อมาเหมามาแล้วรางวัลที่หนึ่งนี่มีแต่รางวัลที่หนึ่งเลยแต่ว่ามันสิออกตัวไหนมันสิออก2552มันสิออก20มันสิออก02มันสิออก80แต่ว่าพออุทิศนั่น คือว่ามันซ้ำได้แล้วคุณละเดิน
แม่นบ่
โอ้ย มันฝันดีเนาะแม่พิมพ์ฝันดีเนาะ
<laughs> แม่พิมพ์ฝันดีตลอด
นี่แหละกับเลขอันนี้แหละนี่กับเลขอันพออุทิศนี่แหละซื้อใส่อันนี้เลยแหละบ่ได้ซื้อใส่เอ้ามันถืออีกแล้วบ่เนาะบาทนี้เนาะ
ผัดใส่ยางคัก
<laughs>
ผัดใส่ยางคักเลยติ
นี่ล่ะพออุทิศซื้อจังซี่ล่ะครับเหมามานี่ จนนั้นแผงลอตเตอรี่ก็จะเอ๋อ ก็ซื้อเอาแต่แนวเดียวแถวสั่นโหมันมักจังซี่เนาะสั่นดอกก็เอาจังซี่แล้ว เอ้าใบหนึ่งข่อยคืออยู่ไส0052 โอ้
มันซ่อนกันอยู่ทางใดบ่
มันซ้อนกันอยู่ไส 052
ซ่ อนกันอยู่ทางใด
052ซื้อตั้งว่า4-5ใบพุ่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวจ้ะแม่พิมพ์ทายให้ชมนำกันเด้อจ้ะเด้ออย่าสิว่าแม่พิมพ์บ่ทายไก่
นี่ล่ะนี่เว้าให้เพิ่นฟังแหน่มีตัวใดแหน่เท่านี่
มี 5225
อันเลขกัน อืม
2002 0880อันนี้ก็80หลายเลขแม่พิมพ์มักคักนี่ทุบหัวปลานี่8008นี่หลาย แล้วก็ เลขเสียงเซียมซีเนาะอยู่วัดคำศรีดาจ้ะปู่คำศรีดาเฮาแม่พิมพ์เสียงได้13พระอุทิศได้19อันนี้ก็เลขพระอุทิศเพิ่น
นี่ล่ะเลขฝัน เลขสันมี 052แล้วก็จับให้
นั่น ให้ท่านผู้ชม ปล่อยออกไปนะจ้ะ
มี 50ผมมี05 02 08 52แต่ว่าพออาทิตย์กลับไปเรียบร้อยแล้วนี่กลับลอตเตอรี่เรียบร้อย
ซื้อก็กลับนำเด้อจ้ะซื้อเลขก็ต้องกลับนำจ้ะ
ซื้อล่างซื้อบนไว้ ตัวเมียตัวเมีย
มีแต่เมียใส่เงินหลายแม่นบ่
ใช้เงินหลายโพด
<laughs> แต่ไปซื้อของมาไว้แต่ขายก็ <laughs> วินอยู่ <laughs> อัน ปีใหม่ก็จักสิจั่งใดเด้อจ้ะเด้อโควิดก็มาเยี่ยมจักอิหยังบุ จักสิไปจั่งใดมาจั่งใดกันเนาะ
มันสิได้ขายซ้ำบ่ของก็ได้เตรียมไว้ก็ได้
ไปซื้อของมื้อนี้เตรียมไว้ใส่พี่ น้อง เพิ่นมาเยี่ยมพ่อแม่ ก็จักสิจั่งใดดอกจ้ะจักสิ ได้ขายบ่ได้ขายก็บ่จักก็ขออาศัยบุญ ซอยเนาะจ้ะซอยกัน
นี่ล่ะนี่ล่ะจะอาศัยถือเลขเบิ่งนี่ล่ะถือรางวัลที่หนึ่งที่สองนี่ล่ะนี่
จั่งใดก็ให้ถืกเด้อพระอุทิศเด้อขอปู่เพิ่นคักๆเด้อจ้ะเด้อ พ่ออันใด มีเงิน ใส่ปีใหม่แหน่ให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้หลานแจกลูกแจกหลานแหน่ ผู้เพิ่นมี พันภาระหลายก็มี จักเพียรหน้าย่นแต่พระอุทิศ
โอ้ก็ค่ากลมมึงตัวหนังสือไปแล้วก็บ่เห็นหูเนาะ
<laughs> เจ้าไปย่นคักหยังหน้าผาก
บ่ถอดออกซึ่งกันสนามมันบ่เห็นหูก็สั่นบ่ใส่มันก็บ่เห็นหูเนาะก็ยังว่ามันเฒ่ามันเฒ่า
<laughs> ไปเฮ็ด หน้าย่นปานเป็นตาย้านแต่พระอุทิศเอ้ย
<laughs>
<laughs> เฮ็ดหน้าหล่อๆบ่เป็นติ
รอได้ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> หล่อแบบเบิดแล้วมันบ่ <laughs>
<laughs>
เอ้ยเนาะ
นี่ล่ะไปเหมาลอตเตอรี่มาว่ามันสิถูกแล้วล่ะตินี่มันเอาให้ไปซื้อมาแต่อุดรบัดนี้เหมามาแต่หม้องเพิ่นก็เจ้าถือรางวัลที่หนึ่งบัดนี้นี่แหม
แม่นบ่
ทางไปตลาดบ้านห้วยเห็นไหมเลื่อยตลาดบ้านห้วยไปเห็นไหม
โอ้
มองเงินอิหยังละมองเงินที่คนลาวเขาถือ90กว่าล้าน
บ่
แต่ว่าหมองนี่ก็เคยได้นำเพิ่นตลอดนะให้เพิ่นหยิบให้มันก็โชคตลอด อ้าวทำงานแล้ว ยังเจ้านับยังไม่พิมพ์
นับเบิ่งตัวเบิดจักบาทแล้วพวกที่เด้อ ซื้อให้มันถือเด้อบ่ถือกวนนี่ระวังไว้
<laughs> เบิดจักบาทกับเบิดตัวเนาะแนวมักเนาะ
แต่ว่าป่านนี้ก็บ่ทันอิ่มอยู่เด้อจ้ะยังอันสิได้ซื้อไว้อีกอยู่ เบิ่งเด้อจ้ะ บ่ทันแล้วอยู่เด้อจ้ะนี่ <laughs> บ่ทันแล้ว
เอาเบิดอันเบิดละไปลอตเตอรี่อันซื้อมาตั้งแต่อัน
จักไปอยู่มุมใดแน่บ่แม่พิมพ์บ่ทันได้ซอกหาเบิด
โอ้หาบ่เห็นติ
แต่ว่า ก็เฮาไปทำบุญมาเนาะมื้อวันอัน มื้อวันพุธแม่นบ่พระอุทิศ
ไปวันพุธวันพุธ
เฮาก็มาซื้อลอตเตอรี่ไว้แหน่จักว่าอยู่ไสบุมุมอันซุ่มหนึ่งหั่น อันนี้ไปซื้อมามื้อนี้ดอกจ้ะมื้อวันพุธก็ซื้อมาจักว่าอยู่ไสบ่แม่พิมพ์เอาไปเสี่ยงไว้ทางใด ก็ฝันดีอยู่ดอกเนาะ มื้อใดเฮาไปอันขายของบ้านอำเภอพิบูลรักษ์ ยามมื้อเช้าวันพุธแม่นบ่ที่เฮาฝันดีนะ
เออยามเช้าวันพุธแล้ววันพฤหัสเราก็ไปขายของบ้านแดงเด้
ฝันก่อนสิแจ้งแม่นบ่
อืม
พออุทิศฝันว่าอัน
ไป
ได้ไปทำบุญแม่นบ่จ้ะ
เออได้ไปทำบุญ
ได้ไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญคนหลายๆแม่นบ่
คนหลายไปไหว้อันลงมาแล้วคนก็ยังแห่ต้นเงินไปวัดแซวอ่ยู่
คน แห ต้นเงินต้นหยังเต็มหนึ่งพออุทิศบอกให้แม่พิมพ์ฟังเนาะแล้วฝันตอนแจ้งๆนี่ล่ะหลังจากว่าไปเทเถ้ากระดูก พระอาจารย์เนาะซอยอันหลวงปู่เนาะจ้ะเนาะ
อืมเท
ซอยหลวงปู่
สรีระสังขารอันเกจิ
แม่น
อาจารย์หลายๆเด้อ
พออุทิศก็เลยมาฝันคนไปทำบุญหลายหลายอยู่วัดว่าซั่น บ้านนี้แม่พิมพ์ก็ฝันคือกันฝันยามมื้อเช้าคือกันตื่นขึ้นมาก็มาเว้าสู่กันฟังผัวกับเมีย ฝันว่าต้นไม้ใหญ่ใหญ่สูง ต้นไม้ใหญ่สูง บ้านนี้คือจังมีชาวบ้านนี่ล่ะไปเลื่อย ไปเลื่อยไหมพ่ออุทิศ ไปเลื่อยต้นไม้ละโค่นลงโค่นลงสิ โค่นลงสิ ก็บ่แม่นเหิมลงเด้โค่นลงเอนลงสินะ
มันเจ้าว่าจังไดคันคนลงสันตะเกาคันในเจ้าฝัน
คิดว่า จะพากันโชคดีเบิดซุคนอยู่ดอกจ้ะ
คือเว้าถูกใจแต่น้อบานนี่เนาะ
คิดว่าผู้เพิ่นอันติดตามเฮาเนาะ คิดว่าถูกแล้วล่ะแม่พิมพ์ว่าถูกแล้ว
คือ
ต้นไม้ใหญ่ๆจั่งใดโค่นอันชาวบ้านพากันไปเลื่อยโค่นลงหมดเนาะ เอนลงเอนลงเอนลงแบบ
อันความฝันนี่คันแม่นข้อยแปลเด้อคันแม่นข้อยแปลข้อยก็สิว่าเจ้ามือนี่หัวปักแล้วเดี๋ยวนี้เจ้ามือใหญ่นี่
จักสิจั่งใดแล้ว
บ่ในความคิดจังซี้นะถ้าแม่นฝันนะแต่ว่าพูดถึง
เฮาก็บ่ไปอัน บ่ไปกล้าไปสบประมาทเพิ่นล่ะเนาะแต่ว่า แล้วแต่บุญน่ะนะเพราะว่าเฮาไปทำบุญ
เออแล้วแต่บุญไผบุญมันคือว่านั่นล่ะ
ก็เลยบอกว่าลูก เพจแฟนช่องรายการพ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ให้ทำบุญนี่ล่ะจ้า ซื้อเลขแล้วก็พากันทำบุญเนาะ หยาดน้ำหยาดในขอเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดบุญวาสนาที่เจ้าของเคยเฮ็ดมานั่นล่ะจ้า คือแม่พิมพ์ไปเฮ็ดซุมื้อนี่ก็จังซั่นล่ะ ว่าให้เป็นสายบุญ หนุนนำ ให้ผู้เพิ่นศรัทธาก็อันให้ถือนำสุผู้สุคนน่ะจ้าพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็เฮ็ด
ครับ
ก็คิดว่าเฮ็ดคักอยู่เนาะพ่ออุทิศเนาะ
วางซั่นล่ะ
ว่าเฮ็ดคักอยู่ ก็ฝันจังซี่ล่ะจ้ะจังเว้าสู่กันฟังเนาะ
บาดนี้อันเลข
แต่ว่าสิสรุปเลข
สรุปเลขกะมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึงเพราะสิโทรไปถามเลขไอ้เต่าเพิ่น
ตามเลขเตา
ตามเลขเต่าให้เพราะว่ามื้ออื่นเช้าแต่ว่าตอนนี้เพราะว่าพ่ออุทิศไปเหมาลอตเตอรี่มา
ตามเลขเตาเนาะมื้ออื่นเนาะ
เออ ตามเลขเต่า
สรุปประมาณมื้อใดพ่ออุทิศวันจันทร์เรื่องข้าง
สรุป วันจันทร์นี่ล่ะวันจันทร์นี่ล่ะแต่ว่าคันโทรได้เดะคันได้ก็สิโทรอันก็สิสรุป
วันจันทร์ จ้ะ สิสรุปวันจันทร์แม่นบ่
วันจันทร์แต่ว่ามื้อนี้
จ้ะ
แม่พิมพ์ก็พ่ออุทิศไปเหมาลอตเตอรี่มาอันแคปหน้าจอให้เพิ่นจักหน่อยก็นานแม่พิมพ์อันนั้นแหมไอ้ที่เขียนไว้นั่นแหมอันที่เฮาเขียน้ไว้นั่นแหม
เหมาลอตเตอรี่มา เดี๋ยว โอ
ให้เพิ่นเบิ่งนำอีกจักเทื่อหนึ่งแหน่ มันมีตัวใดแหน่เออใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวเขาจะอ่านให้เพิ่นฟังมี052แล้วก็05
เห็นบ่
02 52 08นี่ล่ะมีซ้ำนี่แหละครับเฮาก็ซื้อล่างซื้อบนกลับเอา เพราะว่าอันเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินผู้เพิ่นเว้าอ่านให้ออกเสียงแหน่ก็เลยอ่านให้เพิ่นฟังเด้อครับนี่ล่ะนี่ล่ะครับฟังชัดๆเด้อนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะฟังชัดๆเด้อจ้ะบัดนี้เด้ อ ตอนนี้แม่พิมพ์ก็อุทิศว่างจักหน่อยก็เลยได้อ่านให้ฟัง
0 5 2 0 5 0 2 5 2 0 8จ้า
คันยามเฮายังยากก็บ่ได้อ่านเนาะพ่ออุทิศเนาะเฮาก็มีแต่ฝ่าวก็ฝ่าว
ครับครับครับมีแต่ฝ่าวๆ
นี่แหล้วจะแคปหน้าจอเด้อจ้ะเด้อก็ตัวเก่านั่นล่ะจ้าแต่ว่าก็ว่าฝันนี่ล่ะคือเว้าให้ฟังนี่ล่ะจ้า
ครับกันจะไว้
แม่พิมพ์ก็ฝันดีอยู่ดอกพ่ออุทิศก็ฝันดีอยู่ ก็ขอให้เป็นจริงเนาะพ่ออุทิศเนาะจ้ะ จังใดก็มื้ออื่นก็พ่ออุทิศก็จะสรุปให้ฟังอยู่ดอกจ้าสรุปให้ฟังอยู่ ก็ได้ก็ฝากนี่เด้อจ้าเด้อช่องน้อยๆพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้โชคดีสุขผู้สุขคนเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่อันให้การ สนับสนุนคนบ้านเฮาเนาะกดติดตามแม่พิมพ์ได้หมื่นเท่าใดล่ะพ่ออุทิศ
หมื่นหมื่นหมื่นสี่12,000แล้ว 12,000 <laughs> ดีใจดอกเออ
สิ12,000 แล้ว จังใดก็ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่เฮือน
เออ ให้เพิ่นอยู่ใส่สุกใส่ล่ะงวดนี้
สร้างให้เพิ่นอยู่ใส่สุขใส่หม่องพ่ออุทิศไปทิมไปทำบุญมาเนาะพ่ออุทิศเนาะ
จ้า
ให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขผู้สุขคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ